ข่าวนี้จะเรียกว่าข้าวแกงชิงแชมป์ประเทศไทยก็ไม่ผิดนะฮะท่านผู้ชมเปิดฉากแล้วครับสำหรับการแข่งขัน
ค่ะ
Khao Gaeng Thai Curry Rice Championship 2025 นะครับชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีก็จะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาร่วมกับสมาคมภัตตาคารไทยนะครับโดยนางธนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมรวมถึงพันธมิตรเนี่ยในงานนี้ครับจัดที่ฟินิกซ์ประตูน้ำนะฮะ
อืม
17-19 ตุลาคมก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชมโดยทางนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกนะฮะว่าจริงๆข้าวแกงเนี่ยเสน่ห์ของประเทศไทยเลยนะฮะเข้าถึงง่ายอร่อยอิ่มด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็น must taste นะฮะท่านผู้ชมที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกมาประเทศไทยต้องลองและการแข่งขันนี้เนี่ยมีเชฟที่เข้าร่วมการแข่งขันจากทั่วประเทศมาร่วมปรุงข้าวแกงเมนูเอกลักษณ์ไทยแท้เลยนะฮะแล้วเขามีประกวดด้วยนะต้องแต่งร้านนะแล้วก็มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารแบบครบวงจรก็ตอกย้ำศักยภาพของไทยในฐานะที่เป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยทางสมาพันธ์
ค่ะ
SME ไทยโดยดร.นพพงศ์ธีรวรประธานสมาพันธ์ SME ไทยที่สนับสนุนผู้ประกอบการโอท็อปและชุมชนเนี่ยก็ได้นำสินค้าจากทั่วไทยมาออกบูธไม่เสียเงินเลยนะทั้งหมด
อืม
22 บูธไม่มีค่าบูธนะท่านผู้ชมเพื่อส่งเสริมกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วก็เศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยด้วยก็ไปได้เลยนะท่านผู้ชม
ค่ะ
17 ถึง 19 ตุลาคมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นที่ชั้น 4 ฟินิกซ์ประตูน้ำฟังเสียงหน่อยฮะ
เป็นครั้งแรกนะคะที่สมาคมภัตตาคารไทยริเริ่มในการที่จะจัดการแข่งขันสุดยอดข้าวแกงไทย โดยท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นคนตั้งชื่อเลยว่าต้องข้าวแกงเท่านั้นนั้นเราก็หวังว่าเราจะพาข้าวแกงไทยไปสู่นานาชาติได้นะคะ แล้วก็จะพานักท่องเที่ยวทั่วโลกให้รู้จักข้าวแกงไทย มาเมืองไทยมีหมุดหมายว่าต้องมากินข้าวแกงซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยที่กินกันทุกวัน
ตัวที่สมาพันธ์ SME ไทยชอบเกี่ยวกับงานนี้ก็คือข้าวแกงอ่ะมันคือสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจฐานรากของประเทศครับสมาพันธ์มีบูธนะครับของผู้ประกอบการสินค้าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาคเนี่ยมาออกที่งานข้าวแกงด้วย มาเที่ยวงานนะครับ 17-19 ตุลาคมนี้นะครับร้านข้าวแกงชั้น 4 ที่ฟินิกซ์นะครับประตูน้ำมาชิมข้าวแกง มาชิมผลิตภัณฑ์ชุมชน มาเยี่ยมบูธของฝั่งสมาพันธ์ SME ไทยก็น่าจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนในระบบของเศรษฐกิจฐานรากของประเทศนะครับที่มาออกงานแล้วก็มาประกวดข้าวแกงในวันนี้ครับ